กิ่งมัน หนักลูกจนกระทั่งโน้มลงมาเลยเนี่ย
นั่งเก็บ นั่งเก็บก่อน ตอนนี้ตอนเช้าอากาศยังเย็นอยู่ เดี๋ยวถ้าสายแล้วมันร้อน บนหลังคา
เป็นหลังคา หลังคาร้าน
ร้านอีเกิลเบส
อีเกิลเบด มีต้นไม้ ปกคลุมหลังคา ช่วยประหยัดค่าไฟ แอร์ไว้หน่อยหนึ่ง ส่วนต้นพุทรานี่เผอิญอยู่หลังร้านพอดี แล้วลูกนี่เป็นลูกดก ดกมากเยอะเลย ทุกกิ่ง ลมก็พัดเอื่อยๆ
นั่งนั่งเก็บอย่าง อย่างสุภาพเรียบร้อยเลยนะเนี่ยพับเพียบ นั่งเก็บพับเพียบ นั่งพับเพียบเรียบร้อยเก็บพุทรา
อยู่บนหลังคา
นั่ง นั่งพับเพียบเรียบร้อยเก็บพุทรา
หลัง หลังคานี้เป็นหลังคาแบบเขาเรียกว่าหลังคาแผ่น shingle ของอเมริกา นั่งได้สบาย
เบอร์เลย
เขาจะเอาไป เอาไปใช้ที่เมืองไทย สามารถทำได้ รูปแบบได้หลายรูปแบบ โดยไม่ยุ่งยากกับโครงสร้างของหลังคา เยอะจริงๆ
เห็นไหม
ด้านนู้นเป็นหลังคาบ้าน บ้านคุณ Rungtiva ที่ถ่ายอยู่นี่คือเดิน เดินบนชายคาของร้าน ซึ่งสามารถเดินได้ วันนี้พาชมทิวทัศน์ บนหลังคา สูงขึ้นมา
อันนี้ก็โค้งโค้ง
อ่าเซฮายหน่อย
ทานพุทราไหมคะ หวานกรอบ อร่อย เก็บไปด้วยกินไปด้วย
นี่หลังคาที่เห็นอยู่นี่คือหลังคาร้าน สามารถเดินได้ คนถ่ายเองก็เดินบนหลังคากัน ข้างหน้าเป็นหลังนี่เป็นหลังคาบ้าน มองมุมสูงวันนี้ นี่เป็นร้าน อันนี้ ที่ parking หน้าร้าน ที่จอดรถหน้าร้าน สำหรับลูกค้าจอด นี่นี่เป็นบรรยากาศ สวนหน้าบ้าน มีสระ มีบ่อปลา ข้างล่างมีรถวิ่ง ด้านไกลไปนู่นเห็นเสาธงก็คือ ประปาฟอร์ตเวิร์ธ เป็นโรงกรองน้ำโรง ทำน้ำประปา สำหรับเลี้ยง ชาวฟอร์ตเวิร์ธ บรรยากาศมุมสูง ของบ้านแถบนี้ ย้อนมาหาคุณ Rungtiva อีกครั้ง
ขาติดขา
โอ้ มีผีเสื้อมาด้วย มีผีเสื้อมาช่วยกิน
จะมาตอม
เออ ผีเสื้อที่นี่แปลก กินผลไม้สุก
เอาหมดแหละ มันบอกไม้ผลไม้ มันหวาน
บนหลังคา ถ่ายให้เห็นใกล้ๆ รู้สึกที่เมืองไทยจะมีคน ออเดอร์ไปขายอยู่ เคยเห็นในแคตตาล็อกที่เมืองไทย เก็บไปกินไป
อือหือ
เก็บไปกินไป
สวยไหมสวยไหม
โอ้
ได้ยินเสียงไหมกรอบ อืมไปเลยเดี๋ยวก่อน
กิจกรรมตอนเช้าของช่วงนี้ก็คือ เก็บพุทรา ทุกเช้า เก็บมาประมาณ สี่ห้า วันแล้ว ยังไม่หมดเลย
ดีแล้ว
โอเค มันสูงแล้ว เดี๋ยวเขาไปโน้ม เอ๊ะ โหน โหนกิ่งนั้นลงมาสิ
ใช่
โหนลงมาเลย มันติดกิ่งไม้
ต้องระวังหนามมันด้วยพุทรา ต้นพุทรามีหนาม
ธรณีนี้ใครครอง ใช่ป่ะ
อะไรนี่นี่ใครตอบ
อ๋อธรณีนี่นี้ใครครอง อ่า ตอนนี้ อ่า ชื่ออะไรวะ
ณเดชน์
น้องนี น้องนี
น้องนี่
น้องนีกำลังเด็ดพุทรา
อะไร
ฮะ
อะไรณเดชน์
ฮะ
ณเดชน์กำลังถือกล้อง
พี่ พี่อาทิตย์กำลังถ่าย ถ่ายวิดีโอ
พี่อาทิตย์กำลังถ่ายรูปน้องนี
น้องนี
น้องนีกำลังเก็บพุทรา
อันนี้เป็น เป็นน้องนีในอนาคตนะ อนาคตน้องนีหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย
น้องน้องนีคนละภพ
<laughs> หน้าตาน้องนีต่อไปจะเป็นอย่างเงี้ย
อนาคต
เพราะฉะนั้นถ้าน้องนี น้องนีปัจจุบันนี่ก็กรุณาคิดดีๆหน่อย อ่าน้องนียิ้มอีกทีเลยจะปิดละจะปิดกล้องละ
กินพุทราด้วยกันนะคะ ทานเผื่อค่ะ
เออเพราะน้องนีเด็ด เด็ดส้ม แต่น้องนีที่อเมริกาเด็ดพุทรา โอเคบาย